อ่าสวัสดีครับพบกับช่องพรชัยหมูกระทะ วันนี้เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ยังไม่หยุดเลยครับ ตกจนหนาวฮะ ดูดิครับ แย่แล้วครับวันนี้ ดูท่าทาง ปิดร้านนอนได้เลย ท้องฟ้าไม่เปิดเลยครับ เนี่ย ตกน้ำไหลยังไงครับ อยู่บนถนนนี่ครับ แบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะโทรมา เอฟ ซี เอ้ย เนี่ยครับค้าขายก็เป็นอย่างเงี้ยหน้าฝน ต้องทำใจครับ ถ้าฝนตกมาวันไหนก็ไม่ ไม่ต้องขายแล้ว ไอ้ถังอ่ะ
บ้านตะสวน
ฮะ
บ้านตะสวน
อ๋อ นี่ครับ เอฟ ซี หลานไปเอาแก๊สฝนก็ตก ปิดร้านนอนได้แล้วแบบนี้ แย่ครับค้าขาย เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยฝนตกอีก ช้ำหนักเข้าใหญ่ ไม่ยอมหยุดเลยฮะ เรือทางแล้วจะหยุดยาก ฟังเสียงฝนนะนะ โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวไปดูเห็ดฟางด้วยฮะว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ เนี่ยฝนตกแบบนี้ส่วนมากจะเห็ดฟางจะขึ้นนะฮะ เนี่ยกองเห็ดฟางอยู่ข้างหน้านู้นนะครับเนี่ย เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวจะเช้า เช้าแอบไปดูหน่อย ว่าจะมีดอกขึ้นไหมอะไรไหม ได้สักถ้วยยังดี นะฮะ เอฟ ซี ผมจะปิดร้านแล้ว ตกแบบนี้ แย่ครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับช่องพรชัยหมูกระทะฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน นะ คลิปนี้ก็อวยพรให้ลุงป้าสู้ๆนะ พ้นไปด้วยดี นะโค้งสุดท้ายแล้วฝากลุงป้า เป็นผมอยู่นี่ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หนาวแล้วฮะมีลมด้วย